โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็อยู่กับการเดินทางครับที่มีชื่อว่า Vickers Light นะครับ โอเค ก็วันนี้เราก็อยู่สำหรับรถถังเบาอังกฤษนะครับ รถถังเบาสหราชอาณาจักร นะ โอเค ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแปลกตาไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ได้อยู่กับ patch เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็รถถังอันนี้ได้ทำการรับ buff มาด้วยนะครับ ซึ่ง buff ของมันชื่อไปที่หน้าจอสำหรับ Vickers Light นะครับ หรือ Vickers Light นะ ก็ตัวนี้นะครับ การเคลื่อนที่ในพื้นที่ในพื้นธรรมดากับน้ำก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันจะถูกลดลงนะครับ ก็คือความคล่องตัวเราจะลดลงประมาณนึง การกระจายนะครับ การกระจายกระสุนในระยะ หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยลดลงนะครับ จาก ศูนย์จุดสามสามหก เหลือ ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ด ซึ่งจะทำให้ปืนเราแม่นขึ้น คือปืนเราจะบานตลอดนะครับ ซึ่งอันนี้มันลด ทำให้ปืนเราบานน้อยลงนะครับส่วนกระสุน เอ พี ซี อาร์ นะครับ ตัว Vickers Light มันจะใน patch ก่อนมันจะมี เอ พี ซี อาร์ Heat เอช อี แต่ตอนนี้จะเหลือสุดแค่ เอ พี Heat แล้วก็ เอช อี นะครับ การเจาะเกราะก็จะทำการเพิ่มนะครับ ของ Standard Shell ก็คือ เอ พี นั่นเองนะครับ เพิ่มจาก สองร้อยสี่สิบ เป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ระยะการมองเห็นลดลงจาก สองร้อยแปดสิบ เหลือ สองร้อยหกสิบ แล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นตรงที่กันปืนครับ ตรงข้างหน้าเนี่ย น่าจะเป็นตรงฐานรองปืนนะครับ ลดลงทำให้เราสามารถยิงเข้าได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ปกติก็ยิงเข้าง่ายอยู่แล้วนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Vickers Light นะครับ ก็การที่อยู่ๆก็เปลี่ยนครับ ตอนนี้คือมีหลายสายมากที่ทำการเปลี่ยนนะครับจาก เอ พี ซี อาร์ เป็น เอ พี ซึ่งบอกว่ามันจะมีผลอะไรเกี่ยวกับรถถังที่เปลี่ยนใช้กระสุนไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาตามความเข้าใจนะครับ การเปลี่ยนกระสุนจาก เอ พี ซี อาร์ เป็น เอ พี เนี่ย ก็อาจจะมีผลบ้างแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่การเปลี่ยนเป็น เอ พี นี้มันมีข้อเสียอะไรไหม มีผลอะไรกับคนเล่นหรือเปล่า ก็อาจจะมีผลบ้างสำหรับบางคนที่ไม่ได้เล็งเผื่อ คือการเล็งเผื่อมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นอยู่แล้วนะครับ การเล็งเผื่อว่าศัตรูอยู่ทางไหนนะครับ เราจะต้องเล็งเผื่อไว้เสมอ ถ้าซ้ายนี้ ก็จะเริ่มต้นที่ Crusader แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเมอร์ทินด้าผม จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ Crusader ที่ห้าสหราชอาณาจักรก็เหลี่ยมเหลี่ยมมนมนเราเท่เราเท่นะครับ อันนี้ ติดปืนเป็นปืน หก พี ดี อาร์ นะครับ ใส่ซองกระสุนได้ สอง นัด ปืนเจ๋งใช้ได้นะครับ ถัดมาที่ Cromwell ก็ ดูเหลี่ยมๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คันนี้ก็ระวังระวังไว้ให้ดีนะครับ มันค่อนข้างจะเล่นยากพอสมควรนะ ตัวถังเหลี่ยมมากเกินไปทำมุม เก้าสิบ องศาด้วยนะครับโดนยิงเข้าง่ายนะ ปืนติดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ถัดมาที่โคเมตนะครับ โคเมตก็จะคล้ายๆคอมเบลนั่นแหละ แต่แค่ว่าป้อมจะดูแปลกไปนิดนึง แล้วก็มีการทำการใส่แผ่น เสริมนะครับทำให้ป้อมแข็งแรงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนรอบตัวเหมือนเดิมครับ แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากขึ้นนะ จุดอ่อนยังเยอะอยู่นะครับ ติดปืน top เป็นที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะก็จะ damage damage มันก็จะประมาณเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะ แต่ที่สำคัญก็คือเพิ่มการเจาะเกราะมานิดหน่อย นะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรสำคัญเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราจะลงที่สายล่างนะครับ จะเป็น เอฟ วี สามศูนย์หนึ่ง เอฟ วี สามศูนย์หนึ่ง ก็เป็นรถถังคันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ เรียนใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ตัวที่เน้น repeat fire มากที่สุดเลยนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่สามารถรีด damage จากการ repeat ได้ค่อนข้างที่จะดี แถมได้ เอช ดี Texture มาด้วยไงสวยงาม ดูตัวป้อมๆ น่ารักน่ารักนะครับ แต่พอไปเล่นจริงๆ ก็ไม่น่ารักเท่าไหร่นะครับ ติดปืนที่ติดปืนเป็นที่ ยี่สิบ พี ดี อาร์ นะครับ ซึ่งก็อัตราการ reload ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับ ประมาณ สี่ วิกับ ห้า วิ นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เร่งโหลดโหลดเร็วกับอะดรีนาลีนอีกก็ สาม สาม วิกว่าๆซึ่งก็ถือว่า ยิงเพลินๆเลยครับ ยิงเป็นปืนกลได้เลยนะ ถัดมาที่ tier เก้านะครับ Vickers ซี อาร์ นะครับ ก็ตัวนี้ก็มี เอช ดี Texture แล้วสวยงาม ก็จะดู จะดูแปลกๆไปหน่อยนะ อาจจะดูแปลกๆไปหน่อย ตอนนี้ก็ยังมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ แต่ก็พอเล่นได้นะ ตีปืน top เป็นที่ปืน ร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็โหลดนานพอสมควรเจาะเกราะใช้ได้ แต่จะไปเจาะเกราะตัวที่แบบเป็นตัวหนาๆนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถัดมาที่ tier สิบนะเป็น Vickers Light นะครับ Light Tank สหราชอาณาจักรนะครับ ติดปืนท็อปเป็นที่ตัวนี้น่าจะเป็นปืน หนึ่งร้อยห้า นั่นแหละนะครับ ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะ ตัวนี้ต้องติดปืนมาที่ หนึ่งร้อยห้า แล้วก็ข้อดีของสายอังกฤษก็คือ เอช อี สามารถเจาะเกราะได้ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ ประมาณนี้เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกราะป้อมปืน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แปดแปด แปดแปด เกราะตัวถัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าสิบเอ็ด สามสิบห้า ก็ปังใช้ได้เลยปังมากนะครับ มุมกดนะครับ มุมมุมกดมุมเงยนะ มุมเงย ยี่สิบ มุมกดลดสิบ ถือว่าโอเคในทุกๆด้านเลยสำหรับปืนเนี่ย work มากนะครับ ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า หกสิบห้า ถอยหลัง ยี่สิบสาม เฉลี่ย สามสิบสี่ โอเคใช้ได้นะครับ วิ่งมันๆเลยนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าแรงม้าเครื่องอาจจะน้อยไปหน่อยนึง ถ้าเพิ่มเป็น เก้าร้อย ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ความเร็วเฉลี่ยจะเพิ่มเป็น สี่สิบห้า เลย ส่วนอัตราการหมุนตัวก็อยู่ที่ หกสิบแปดจุดศูนย์สี่ องศาต่อวินาทีก็โอเคใช้ได้ไม่ได้แย่นะครับ มาดูที่โมเดลกันดีกว่านะครับ ก็ถือเป็นโมเดลที่เท่น่ารักหล่อเท่มากนะครับ เป็นรถถังคันนึงที่ผมคิดว่าเป็นรถถังที่สวยงามนะครับ เป็นรถถังที่น่ารักมากๆนะครับมาดูที่ยุทธปัจจัย ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ยกเว้นอะดรีนาลีนกับเร่งเครื่องปกติ ยุทธภัณฑ์ก็ใส่เหมือนเดิมตามสไตล์ผมเองนะครับ ส่วนกระสุนตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น เอ พี Heat เอช อี นะครับ หลังจากที่พูดไปนะครับ ผมก็จะไปประมาณ ยี่สิบ สิบห้า สิบสาม นะไป เอช อี ไปเยอะ แล้วก็ลูกทองไปเยอะๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันถึงว่าจะพูดว่าเจาะเกราะ แต่มันก็ไม่ได้เจาะดีขนาดนั้นนะครับ ส่วนอุปกรณ์ผมใส่ไปเจาะเกราะนะครับชิ้นเดียวนะครับ ที่ที่เหลือไม่อัพแล้วครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Vickers Light โอเค ก็วันนี้เราจะทำการเล่นปกติสองตา แล้วก็ไปเล่นสมจริงตาหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็อยู่กันในเกมเรียบร้อย ก็ดูที่จะค่อนข้างจะยากครับ คือตัวเรามันไม่ได้เหมาะสำหรับการเล่นเนินขนาดนั้น ก็เลยจะดูลำบากมากๆเลยนะ ตัวเราไม่ได้เหมาะสำหรับการเล่นเนินอย่างยิ่งครับ โอ้ my god เอส ที ดี โอ้ยมากันเต็มเลย ว้าว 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 โอ้เอ่อ ถอย ถอยดีกว่านะ ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า เราดันไม่ได้ สอง เอ ออกงั้นระวังโดนนะ โดนเม็ดหนึ่งนี่ โอ้ย <laughs> ไอ้โอ้โห เข้ามาทางนี้กันหมดเลย โอ้ไม่เลยนะเนี่ย โอ้ไม่ เอส ที ดี บายบายเราหยาบมากนะครับ สแปมครับ ถึงเขาจะมีการ เอช อี แต่เราใช้ เอช อี ได้นะ เราไม่บางทีเราไม่ได้เน้น damage เราเน้นให้เขาทำการเสียจังหวะมากกว่านะครับสำหรับการเล่นตัวที่เป็น เอช อี นะ เรียบร้อย สบายสบายแต่ผมแนะนำให้คุณยิง เอช อี นะครับ เพื่อที่จะทำให้ อุปกรณ์ศัตรูพังง่ายนะพังพังไปเลยให้ให้ยิงมันพังไปเลย พอพังเขาก็ต้องกดซ่อมใช่ไหมเวลาเขาจนตัวที่ต้องกดซ่อมอีกเขาจะไม่มีนะครับ เพื่อนดันไปเถอะ เราลงมาเลยเนี่ยเราสู้มันได้ เพื่อนอยู่ ไม่อยากจะเชื่อเลย จัดไป สองสามยิงสิ เออแค่นั้นแหละ บางสุดตัวเลยงั้นเราไป ตัดตัวปัญหาก่อนนะครับคือตัวเรามันเป็นตัวที่มีความคล่องตัวที่จะสูงมากนะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างจะดีนะเพราะฉะนั้นตัวนู้นเป็นตัวป่วนที่ดีแล้วก็เป็นตัวที่ มัน ที พี อ่ะ ครับ ก็เป็นตัวที่มันก็ใช้ได้นะแค่ว่าตัวเรามันจะดูที่จะ ลิ้วมากลิ้วมากๆนะไหมเราไปเลยเราวิ่งยิงได้นะ เพราะว่าเราเป็นตัวที่เน้นเข้าประชิดด้วย แต่ว่า เอช อี เราก็ damage แรงด้วย <laughs> เอาไป อาจจะไปจุ๊บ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 เรียบร้อย ก็อันนี้เราห้าวไปหน่อยนะเราวิ่งกันไปชน เอส ที บี เลยทีเดียว ซึ่งบอกแบบอันนี้เป็นวิธีที่ดีไหม อืมไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับก็นะเมื่อกี้ก็ตามเมื่อกี้ก็ห้าวไปหน่อยครับแต่เราก็ได้เหรียญเราได้เหรียญ Top Gun มาซึ่งก็ จริงใช้ได้นะครับลาดทั้งหมดเลยโอเคเราอยู่กันในตานี้ซึ่งตานี้อ่ะดูทีมก่อนดีกว่าเราไปเล่นลายเราได้นะครับ สบายสบายเลย เราจะไปเล่นซ้ายสุดเลยนะกันปกติผมชอบเล่นตรงนี้มากกว่าก็คือตรงกลางนะครับ แต่เราลองเปลี่ยนสไตล์นิดนึงสำหรับการเล่น เปลี่ยนทิศทางการเล่น อู้ <laughs> ถ้ามาอย่างนี้แสดงว่าเขาก็มีแววที่จะมาทางนี้ได้นะครับ ฮัลโหล เงียบจัง เงียบผิดปกติมาก เราดักตรงกลางดีกว่าโอ้ยตรงกลางจริงๆด้วย อุ้ย อุ้ยสี่ร้อย เจ็บไปดิ สองเอตรงนั้นครับ แปดสามอ่ะ สี่ เราดักตรงกลางเราไม่อยากขึ้นเยอะเท่าไหร่ ขึ้นเลยก็ได้เสียเวลาเราเสียเวลาเกินไปละเราทิ้งเวลาเราใช้เวลาทิ้งขว้างไปเยอะนะครับ จริงไปเรื่อยๆต้องสแปม ยิงไม่เข้าเลยแย่มาก เอ พี เอ ช อี เข้า สี่ร้อยเก้าสิบ อืม ใช้ เอช อี ดู เฮ้ยตรงนั้นได้แล้วน่ะ จะโดนไหม โป๊ะสี่ร้อยโอ้ยเราโดน โดน อี สี่ ส่วนหน้ามานัดหนึ่ง เป้า เปียว ทีมเรา แจกยับเร็ว ห้าเจ็ดเฮฟวี่โดนยิงไปนัดไม่กี่นัดเอง เราเข้าเลยแล้วกันเราไม่อยู่ในนั้นเราล้วงเลยโอ้โห my god เอาไป โอ้โหแรงจัด มาเด้ มาเลยแจ๊บเลย ไม่ โอเคทำอะไรมากไม่ได้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ก็นั่นแหละเรา อันนี้ถือว่ามัน เล่นไม่ค่อยดีด้วยแหละเนื่องจากว่าเราทิ้งเวลานานเกินไปเรามัวแต่รอตรงกลางโผล่นะซึ่งตรงกลางเขาไม่ได้โผล่ ซึ่งก็ถือว่าเราค่อนข้างที่จะ เล่นไม่ดีเล่นไม่ดีไม่ดีทั้งทีมอะนะเล่นไม่ดีทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะถ้าเราไปแคมป์กันมากเกินไปเราไม่ได้ยึดจุดยุทธศาสตร์เอาไว้ก็เละไปตามระเบียบจริงๆมันควรจะเป็นตัวหลอยแหละตัว Vickers เป็นตัวหลอยตัวล้วง นะครับแต่เมื่อกี้เรา สู้หน้าไปเลยแฮะ เด้งสู้เลยครับ ก็ แห้งครับแต่ทีมแห้งกว่านะครับศูนย์ damage ไปทั้งหมดสองคนก็ ก็เราต้องทำการ report ไปตามระเบียบก็ตอนสุดท้ายเราก็จะมาเล่นทำการบทเล่นโหมดสมจริงนะครับซึ่งโหมดสมจริงก็ผมก็เล่นไปหลายตามากๆนะเล่นจน เล่นจนเอียนหมดแล้วนะ อ้าว เลี้ยวหมดเลยเหรอ แบบ ไม่มีใครช่วยผมแฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะช่วยตัวเอง นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยอ่าเขาเล่นเหมือนกันละนี่เราจะไม่แตะ cap นะไม่แตะ cap เด็ดขาด นี่ อ่าอ่าฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี สวัสดีสวัสดีโอ้ยไปแล้ว บุรุษนะครับชื่อว่าอะไร เนธาน เนธานชิโร่ ตอนนี้เราพยายามที่จะสอดส่องครับ ก็ แนะนำให้เปิดกราฟิกสูงๆเข้าไว้จะได้เห็นง่ายๆนะ ซึ่งเปิดเยอะก็เห็นนะ <coughs> เห็นง่ายขึ้น เอ้าก็ไปแจก คิว มันต้องมีอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่ามันไม่มีใครมาช่วยนี่เพราะฉะนั้นผมก็คงไม่ไปนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่เราจะทำการไปเล่นโซโล่ อ่ะไปซะแล้วเราดูทีดีตรงโน้นกันนะว่ามีไหม เช็ค ตรงโน้นมีหนึ่งสองหกแปด มาครับ จะขยับไม่ขยับจะแคมป์หรือเปล่า แคมป์โดนนะโดนเยอะด้วย อ่ะเขาเขาดันวะ เรามองสอดส่องตามหญ้าเลยว่าสี่ศูนย์ห้าอยู่ตรงไหนนะ นี่ ว้าว ไม่ได้กินแล้ว สี่ศูนย์ห้ายังอยู่ในหญ้านี้นะไม่ได้ไปไหน ล็อกตัวก่อน อยู่ในนี้แหละกล้องมันเพน เฮ้ยชลิแดนเฮ้ยเข้มเกิน ต้องรีบยิงสองสามแล้ว เกรชช็อต สวยงามเหลือตัวนี้ตัวเดียว สี่จุดห้า ที่อยู่ตรงข้างล่าง ใช่ไหมเขายังไม่ได้ไปไหนแคมป์อยู่ที่เดิม ใช่ แต่เขามีสี่นัดนะครับแพทใหม่มีสี่นัดอันตรายมาก ยอมละเขายอมละ เฮ้ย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 ยอมยอมแล้วอย่าหันเลย ยอมแล้วอย่าหัน เขายิงไปแล้วนี่ รับกระสุนรอไว้เลย ร้อย โอเคสำหรับ Vickers Light ก็ประมาณนี้ละ โอเคนะครับสำหรับ Vickers Light ก็จะพอเท่านี้นะครับก็ตัวนี้มันเป็นรถถังที่มันก็เล่นได้นั่นแหละแต่แค่ว่าผมก็ยังเล่นไม่เก่งอยู่ดีนะครับมันเป็นรถถังที่ยังต้องจับทางอีกมากมายนะครับซึ่งผมเคยเจอคนที่เขาเล่นเก่งๆอยู่ซึ่งก็พยายามที่จะสืบซับแต่สืบซับได้ยากนะครับและจากที่ผมดูสไตล์ที่เขาเล่นมานะครับตัวนี้นะตัวนี้มันเป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าเราเล่นมันจะเล่นสไตล์แบบค่อนข้างเหมือน เอ็ม ที เอ็ม ที ที่ห้ามโดนยิงเลยนะมันมันเล่นเหมือน เอ็ม ที หนึ่งร้อยห้า ที่ห้ามโดนยิงก็ประมาณ สี่แปด พัตตอนนะ แต่ผมคิดว่าคนที่เล่น สี่สองศูนย์สอง มาน่าจะคุ้นชินกับคันนี้ได้ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับอืมน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า ทำการ มีความคุ้นชินกับคันนี้ผมก็คิดว่า คงน่าจะเล่นได้หลายครั้ง ถ้ามีความคุ้นชินกับ สี่สองศูนย์สอง นะผมคิดว่าเล่นคันนี้ได้ง่ายนะครับแล้วถ้าเกิดยิ่งมีความชำนาญเกี่ยวกับ การจุกระสุนเนี่ยก็น่าจะเล่นได้สนุกกว่าเดิมนะครับโอเคสำหรับ Vickers Light ก็จะเพียงพอเท่านี้สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เอาไว้เจอกันในรีวิวรถถังคันหน้าครับสวัสดีครับ